สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ เอ้ย พี่น้องครับ FC นะครับ หลายคนหลายท่านนะครับก็เป็นห่วงครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ FC นะครับ ที่เคยไปอยู่เกาหลีครับพี่น้องนะครับ ก็รู้สึกเป็นห่วงบอสบิ๊กนะครับ พี่น้องนะครับ หลังจากที่บอสบิ๊กโพสต์แบบซี้นะครับ เดี๋ยวหนุ่มอ๋องอ่านให้ฟังเด้อนะครับ ลาวก็โพสต์ว่า มาเมืองนอกรอบนี้ ต้องให้น้องสาวหาตังค์กลับบ้าน ซั่นพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ แล้วลาวก็บอกว่า อย่าให้เสียเที่ยว ไปไปไปนะครับ ก็คือลาวก็ทำคอนเทนต์แหละพี่น้องนะครับ แซวน้องโกกินะครับ ว่าให้น้องโกกิเนี่ยไปหาเงินซั่นพี่น้องนะครับ หาตังค์กลับบ้านนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ เกิดประเด็นนะครับ ก็คือว่า FC นะครับ ที่เคยใช้ชีวิตอยู่เกาหลีนะครับ แล้วก็เคยไปเฮ็ดงานอยู่เกาหลีครับพี่น้องนะครับ ก็คอมเมนต์นะครับ เตือนบอสบิ๊กมานะครับพี่น้องนะครับว่า มาเกาหลีห้ามพูดแบบนี้นะครับ เดี๋ยว ตม. เขาเห็นจะเป็นเรื่องใหญ่ซั่นพี่น้องนะครับ จั่ง FC เมมนี่ก็บอกว่า ระวัง ตม. เข้าใจว่ามาทำงานนะคะ นะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า อย่าลงคลิปแบบนี้ เดี๋ยว ตม. เข้าใจผิด ครั้งหน้าเข้าเมืองจะมีปัญหา จะลงรูปลงคลิป คิดเยอะๆ แท็กหาผู้ใหญ่บ้านพร้อมพี่น้องนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าขออนุญาตเห็นด้วยค่ะ เพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนซั่นพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ไปเกาหลีเนี่ยห้ามเว้าเรื่องรายได้ หรือว่าเรื่องการไปหาเงินพิเศษครับพี่น้องนะครับ เพราะหยังที่ เพราะว่าเฮาเนี่ยไปในนามนักท่องเที่ยวครับพี่น้องนะครับ ถ้าไปหาเงินหาหยังนี่อีกส่วนหนึ่งครับ เดี๋ยว ตม. เพิ่นสิสงสัยนะครับ เพราะว่าหนึ่ง เฮาก็เป็นคนดังมีชื่อเสียงอยู่แล้วครับพี่น้องนะครับ แฮ่งถูกจับตามองครับทุกท่าน FC หลายคนหลายท่านก็เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็เป็นห่วงลาวครับพี่น้องนะครับ เกิดหยังขึ้นครับ ทุกคนครับ นั่นแหละคนที่ไปเฮ็ดงานหรือว่าไปเที่ยวเนี่ยต้องแยกกันครับพี่น้องนะครับ ห้ามบอสบิ๊กเว้าแบบซี้เด็ดขาดนะครับ แล้วก็เว้าในเชิงว่าไปหาเงิน หารายได้พิเศษ ก่อนกลับบ้านอะไรประมาณนี้บ่ได้ครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวโดนครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ทุกท่านมีความเห็นแบบใดในเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มอ๋องไว้ครับ ถ้ามีข่าวสารใหม่ดีๆ เดี๋ยวมาฝากอีกรอบหนึ่ง คลิปนี้หนุ่มอ๋องก็เอาข่าวสารมาฝากเด้อครับพี่น้อง คลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ